Oops, I did it again. I feel with your heart it's a lot your baby Baby one more time เอ๊ะเกี่ยวกันไหมเนี่ย เพลงอะไรคะคุณ นี่นะคะเป็นซิงเกิลแรกที่แพมรู้จัก Britney Spears นะคะ Britney Spears จะมาเมืองไทยเร็วๆนี้เราก็ตามกระแสกันนิดนึง อยากมีส่วนร่วมถามไปดูไหมอืมไม่มีตังค์แต่แต่งแล้วก็นั่งดูอยู่ที่บ้านก็ได้ และถ้าใครอยากแต่งลุคนี้เนี่ยไปดู Britney Spears ก็แต่งตามมาดามแพมเลยค่ะ ถ้าคุณไปเนี่ยอย่าธรรมดา please oh my god Britney รักเมืองไทยค่ะ และรักเพื่อนสาวทุกคน และก็รักทุกคนจริงๆค่ะ ลุคนี้เป็นลุคของนักเรียนสาวใจแตก เราจะมาใจแตกไปพร้อมๆกันค่ะ ไปดูกันค่ะ วันนี้มาดามแพมนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลเนาะแต่เป็น color three tone นะคะ จะลงรองพื้น Benefit ตัวนี้นะคะ สีสว่างกว่าผิว หนึ่งเบอร์ เพราะว่าบิทนี่ไม่ได้ขาวมาก นางจะชอบทำผิวแทนอาบีใส่อันนี้มาของนิกแตะค่ะ แล้วเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเนาะ บิทนี่เขาเป็นแบบว่าเด็กผู้หญิงใจแตกเพิ่งอายุ สิบห้า ปีแบบสวยๆ เราก็แบบว่าสามารถใช้รองพื้นคลีแต่งหน้าเยอะได้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะรองพื้นของ Guerlain นะคะ เพราะเราเดี๋ยวเราไปเต้นกันในคอนเสิร์ตเนี่ยดูหน้าจะด่างไม่รู้ตัวนะจ๊ะแตะไปนิดนึง ทั่วหน้าเนาะ trick คือการกดค่ะ ตอนนี้นะคะความเป็นบิทนี่เนี่ยเริ่มเข้าสิง อยากใจแตกและอยากมีผัวไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ แต่ถ้าทาแต่รองพื้นเนี่ยอาจจะดูแล้วยังไม่ใจแตกมากพอนะคะ เราก็จะเพิ่มมิติด้วยนี่ค่ะเครื่องสำอาง เอ็น วาย เอ็กซ์ หรือ นิก นี่เอง เราจะเพิ่มมิติให้ดูโดดเด้ง ให้ความสวยพุ่งออกมาและความอยากมีผัวเด้งออกมาพร้อมกันค่ะ จัดไป ราคาและหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้พับเกลี่ยให้เนียน อย่าให้สีผสมกันเนาะแต่แบบว่าให้กลมกลืนกัน โอเค ถ้าเกิดว่าสีเข้มเราก็ใช้ด้านหนึ่งสีอ่อนเราก็ใช้ด้านหนึ่งด้วยพับของอาจารย์ฟุกที่แบบว่าเกลี่ยดีงามมาก ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาใน Facebook นะคะ ลิงก์ที่ทิ้งไว้ข้างใต้คลิปเนี่ยค่ะ มาดามแพมดูหน้าตัวเองแล้วเนี่ยยังดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอยู่เลยอะดูยังไม่ค่อยคันเลยนะคะ เราก็จะมาเพิ่มไฮไลท์กันนิดนึง วันนี้เราจะมาใช้ โอ ดี บี โอ ตัวนี้นะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่ามาดามแพมคะมาดามเป็นบ้าเลยคะใช้อยู่แต่ของแพงเหรอคะของถูกก็ใช้เป็นใช้รวมกันไป แต่ว่าแค่ว่าของแพงเนี่ยมันจะใช้ง่าย แต่ของถูกเนี่ยมันก็ต้องใช้และมี trick เห็นไหมจิ้มไปทีฝุ่นออกมาขนาดเนี้ยนะคะ มันก็ต้องมี trick เหมือนกันในการใช้นะคะก็ค่อยๆ แตะไป เพราะว่าแป้งมันผสมเยอะอ่ะแตะไปอย่างนี้ถามจริงๆเหอะใครบ้างไม่เคยใช้ของถูกของแพงนอกจากว่าพ่อฉันจะรวยเป็นสิบ สิบล้าน แต่นี่เนี่ยปัญญาส่งเรียนจบปริญญาตรีนี่ก็ดีพอได้แล้วนะคะอ่ะแตะไปนะคะ ถามจริงเหอะตอนอายุประมาณ สิบ สี่ สิบห้าเนี่ยถ้ารุ่นเดียวกับแพมเนี่ยใครอยากมีแฟนบ้างคะเอาจริงๆนะตอนนั้นนี่คือแบบว่าอิจฉาเพื่อนที่มีแฟนไงเราก็อยากมีนะแต่ไม่มีใครเอาความสวยเลยยังไม่เฟื่องฟูเลยยังไม่พร้อมถ้าคุณวิทย์เห็นแพมตอนสิบสี่ สิบห้าเออก็คงไม่เอาแพมเป็นเมียหรอกนะคะอืมแตะไปนะคะเพิ่มความคันให้กับใบหน้านะคะโหนกคิ้วด้วยฝรั่งก็จะมีโหนกเน้นย้ำด้วยโหนกนะคะแบบนี้นะเอาล่ะแล้วต่อจากนั้นนะคะเราจะมางัดดั้งให้เป็นฝรั่งกันนะเพราะว่าเยบิทนี่เนี่ยค่อนข้างจมูกโด่งมากหน้าจะค่อนข้างชัดเฮ้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งชนีเนี่ยใครๆก็อยากหน้าเหมือนบิทนี่อ่ะบิทนี่ fever อะไรประมาณนี้แล้วจมูกบิทนี่จะจะใหญ่ๆนิดนึงเราจะมาแรงเงาให้ดูใหญ่กันนิดนึงนะคะด้วยอันเดิมเนี่ยแหละถาดนี้ถาดเดิมเนาะสีสีที่หนึ่งเนาะอ่าแตะไปก่อนลงแป้งเนอะช่วงนั้นนี่แบบว่าโอ้รู้จักเพลงนี้ได้ก็เพราะบิทนี่นะคะบิทนี่ร้องแล้วแบบเปิดกันทุกวิทยุขึ้น เอฟ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยที่สุราษฎร์เปิดกันสนั่นหวั่นไหวไปหมดเปิดคือนั้นแหละเปิดจนจะร้องได้อยู่แล้วถามว่าชอบไหมไม่ชอบแต่ฟังไปฟังมาติดหูร้องได้เลยหลังจากนั้นก็แบบว่าอยากจะเป็นบิทนี่อยากจะผมทองผมก็มีอยู่แค่เนี้ยปิดเทอมก็เลยไปย้อมผมเป็นสีทอง <laughs> นึกถึงความขำมาแล้วกันอายอะโหนอะอายจังเลยอะพอเปิดเทอมแล้วก็กลับมาเป็นเด็กปกตินะฮะ รู้สึกได้แล้วว่าเป็นดอกนะคะเยอะไปเราก็จะมา drop หน้าให้เบาบางด้วยนี่ค่ะแป้งลอร่าตัวนี้นะคะช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูสวยหวานมีมิตินะคะแต่ว่ามีกรอบ shading ของเราเพราะเป็นแป้งอะไรวะ Transolution True Tan Tanter อะไรนั่นแหละเออช่างมันเถอะนะคะแตะไปกับพู่กันเนาะข้อดีคือแป้งเนี่ยมันสามารถกลบลบความมันบนใบหน้าแต่ว่าไม่ต้องปิด shading แต่ทำให้ shading เราเนี่ยกับไฮไลท์เนี่ยกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันและทำให้ไฮไลท์ shading ของเราเนี่ยเนียนไปกับหน้าเรานะฮะแต่สีเขายังเด้งอยู่แต่ความเงา drop ลงไปนิดนึงมันก็จะดูธรรมชาติไม่รู้ชาติไหนชาตินี้ชาติหน้าไม่รู้แต่รู้ว่าอย่างเดียวชาตินี้ขอมีผัวแล้วก็มีแล้วเนาะอืมภูมิใจละสบาย เราก็จะมาฟาดแป้งแข็งกันอีกนิดนึงแป้งแข็งก็คือวันนี้แพมจะใช้แป้งที่ชานะคะกรอบไปเพราะมันกันน้ำนะคะทำเป็นไฮไลท์ถ้าใครเคยดูนะกลับไปดูนะคะที่แพมเคยทำเนี่ยน้ำสาดชิบหายก็ยังไม่หลุดเพราะวันนี้เราต้องไปเต้นเดี๋ยวเหงื่อต้องออกมากแน่นอนเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยนะนิดนึงไม่เอาเดี๋ยวกลัวหน้าด่างเต้นแล้วสวยเป๊ะนะสู้กับบิทนี่นิดนึงแม่ก็แม่เจอแม่ของแม่เข้าไปก็คือยายนี่เองนะคะแต่งไปแต่งมาไม่ใช่เด็กสาวใจแตกค่ะเป็นยายแก่ตอนหากลับอีแพมเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยเราต้องมากลับมาคำเดิมค่ะเป็นเด็กสาวใจแตกนะคะอืมโอเคต่อไปเราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะเราจะจากรูปที่เราเคยดูกันนะมันจะเป็นคิ้วทรงประมาณแบบว่าโก่งๆนิดนึงแต่เราจะปรับให้ทันสมัยด้วยการทำให้หนาขึ้นนิดนึงนะคะเพราะว่าบิทนี่เนี่ยสิบสี่กันคิ้วแล้วแต่คุณเคยไหมล่ะโดนกัดเนี่ยว่าถ้ากันคิ้วเนี่ยโอ๊ยตายแล้วกันคิ้วโดนแกล้งโดนเมาส์อ่ะเห็นปะเคยไหมพูดเลยสมัยนั้นอีแพมค่ะหัวโปกแต่ก็กันคิ้วอย่างน่าดูนะคะอยากสวยไงคิ้วสวยหัวโปกแล้วไงก็อย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละค่ะก็เป็นอย่างเงี้ยแต่แค่ไม่มีคิ้วเออหน้าก็อย่างนี้เลยนะคะหลายคนก็ถามว่าหน้าไปทำอะไรมาบ้างอันนี้ไม่ได้ทำนะคะแม่ให้มาค่ะให้มาห้าร้อยแต่ไม่พอค่ารถเลยไม่ได้ไปทำค่ะจบข่าวนะคะ เรามาสร้างความสวยเผ็ดเซ็กซี่เป็นช็อกโกแลตเบาๆนะคะด้วยการแบบว่าใช้อายแชโดว์ปัดนิดนึงให้เหมาะกับคิ้วโก่งของเรานะคะเพราะบริทนี่เขาผมสีทองเราจะเขียนคิ้วดำๆไม่ได้นะคะเราต้องเป็นโทนน้ำตาลแดงๆหรือว่าอมเหลืองนิดนึงจะได้แบบโอเคโอเคนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็ปัดมัสคาร่าคิ้วซะด้วยเพื่อความนวลเนียนนะคะอย่างที่เพจจือปากบอกไว้ว่าถ้าสีมันขี้คือดีงามเราก็จะมาลองทำกันดูนะคะเอ้ยทำอะไรกันนะคะ นี่เลยค่ะเรามาใช้มาสคาร่าสีมันขี้นะคะอันนี้ของเคสค่ะโอเคนะดีงามชอบ และเราสังเกตได้ว่าบริทนี่เนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบว่าตาลึกนิดนึงนะคะเพราะอะไรอาจจะแบบนั่งแชทกับผู้ชายจนดึกอะไรอย่างนี้ก็เลยตาโบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำตาโบนิดนึงนะคะด้วยนี่เลยค่ะอันนี้ก็ดินสอเขียนขอบปากของซิวาน่าแท่งมันสั้นเลยมาต่อนะคะตาล่างและก็ชั้นตานะคะมีน้องๆหลายคนนะมาเม้นนี่ดีใจมากเลยถ้าใครรักแพมชอบแพมก็เม้นให้กำลังใจแพมกันมาบ่อยๆก็ดีนะคะแพมก็จะได้แวะไปอ่านบ่อยๆเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่ากำลังใจใครชอบหรือใครไม่ชอบเราจะได้แบบว่าปรับปรุงและพัฒนานะคะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าพี่แพมคะหนูติดตามพี่แพมมาตั้งแต่ Facebook แล้วโอ้ยมันดีงามมันดีใจมันดีต่อใจมากคุณน้องมาแจกความสดใสให้พี่เลยนะคะเอาแหละแล้วต่อจากนั้นเราก็ไม่ไปไหนไกลนะคะเราก็จะกลับมาที่ โอ ดี บี โอ อันนี้นะคะเอาถาที่สองเนี่ยเอ้ยเอารูที่สองนะมาทาทับไปตรงที่เราทาไปเมื่อกี้เพื่อที่ว่าจะให้ดูตาลึกขึ้นมานิดนึงนะคะทาไปปัดไป สร้างเงาตาให้ดูเบ้าใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าอะไรใช้พู่กันหัวใหญ่แล้วก็ให้ให้ดูฟุ้งๆนะคะตาจะได้ดูโบแบบมีมิติไม่ใช่มิติพิศวงนะดูแบบว่าโบแบบว่าเบ้าลึกแบบเหมือนฝรั่งอะไรอย่างงี้ไงฝรั่งเขาตาไม่บวมแบบสาวหมวยอย่างเรานะนี่คือการแต่งหน้าสาวหมวยให้กลายเป็นแบบว่า Britney Spears เลยนะอุ้ย Britney Spears เหมือนแล้วผมไม่รู้นะแต่พยายามแล้วได้แค่นี้อยู่นะแต่งหน้าให้ผัวดูบ่อยๆผัวจะได้รักความรักจะยืนนานเหมือนแพมนะคะบางวันก็แต่งเป็นเซเลอร์มูนบางวันก็ไปแต่งเป็น Britney Spears บางวันก็แบบว่าเฮ้ยแต่งเป็นนางอิจฉาอะไรอย่างงี้ร้องไห้น้ำตาไหลโดนข่มขืนแล้วพระเอกทำร้ายอะไรอย่างงี้นะคะทำไปเล่นไปขำๆสร้างสีสันให้ชีวิตอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วต่อจากนั้นนะสีขาวเนี่ยแตะไปที่เปลือกตานิดนึง หัวตาด้วย เราจะเพิ่มความโตให้กับลูกตาด้วยการใช้นี่ค่ะสองอย่างนี้สองอย่างนี้คืออะไรสีขาวเนี่ยเราจะมาเขียนในขอบตาให้ดูตาโตแบ๊วๆขึ้นนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยเราจะใช้เขียนเป็นอายไลเนอร์ด้านบนตานะเริ่มค่ะก็หมวยนี่ค่ะหมวยก็คือหมวยช่วงนั้นบริทนี่ดังมาก Britney fever มีการผ่าตัดศัลยกรรมให้สะดือเหมือนบริทนี่ด้วยตอนนั้นหมอรวยมาก confirm ข่าวนี้นี่ใครได้ยินนี่ก็อึ้งเนาะณจุดๆนั้นแพมไม่ได้อยากเหมือนบริทนี่ค่ะแพมอยากเหมือนใครรู้ไหมคะตอนนั้นปลื้มมากแม่ติค่ะคุณแม่ตินานะคะก็แบบอ้ายสนุกสนานนะคะร้องได้ทุกเพลงค่ะ เฮ้ยเราคุยกันเรื่อง Britney ไม่ใช่เหรอรัก Britney รัก Britney อืม หางตาเราไม่แหลมนะวันนี้เราจะแบบว่าให้แบบกลมๆนิดนึงไม่จิกมากนะคะเพราะจะได้ดูเด็กๆ Britney ลุคนี้คือเด็กที่แรดแต่ตอนนี้อ่ะแพมแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันดูเป็นคนแก่ที่แรดนะคะ อืมนี่เธอมีเรื่องจะเตือนนิดนึงการแต่งหน้าไปครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องหวังไปหาไปแอลผู้ชายนะคะเพราะจำไว้ข้างๆอ่ะมีแต่เพื่อนสาวและคนที่มีเมียแล้วและเก้งกวางบางชนีแล้วก็ลูกสาวและเพื่อนสาวทั้งนั้นนะคะเราเป็นผู้หญิงร่วมโลกด้วยกันเราจะไม่ผิดผีเด็ดขาดค่ะต่อไปนะคะเราก็จะปัดมาสคาร่าเพื่อเพิ่มความแบ๊วกันนิดนึงแล้วก็หลายคนถามว่า MadamPam นะคะแต่งหน้าขนาดนี้เนี่ยโอ้ยไปดูแถวหน้าแถวหลังบัตรเท่าไหร่อะไรยังไงคะดูปากนะชานะคะแต่งเฉยๆไม่ได้ไปดูค่ะเพราะด้วยสภาพเศรษฐกิจสมัยนี้เนี่ยงานก็น้อยเจ้าสาวก็น้อยแล้วก็ที่สำคัญสปอนเซอร์ก็ไม่ค่อยเข้าต้องเก็บตังค์อีกตอนนี้ต้องหาตังค์ค่ะเก็บตังค์ไว้แล้วก็เดี๋ยวดูไลฟ์สดเอาแล้วกันเนาะหรือว่าซื้อแผ่นซีดีมาดูที่บ้านแล้วละกันเพราะว่ายังมีแม่และก็มีแมวที่ต้องเลี้ยงด้วยนะคะก็เลยอดไปอ่ะถ้าเกิดใครไปนะพูดด้วยบอกด้วยเล่าด้วยนะคะว่ามันสนุกแค่ไหนถามว่า ถ้ามีใครให้บัตรฟรีอ่ะก็จะไปอยู่หรอก เราก็จะไปในลุคนี้เชื่อเถอะมีหลายคนแหละเขาก็ต้องแต่งไปเป็น Britney อย่างนี้เราก็อยากไปเหมือนกันแต่ปัญหาคือปัจจัยของเงินค่ะและขนาดนี้นะแพมแบบว่าเปิดคลาสสอนเรียนวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเนี่ยคือจะบอกว่ารับแค่สิบสองคนยังไม่มีใครมาสมัครเรียนเยอะเท่าไหร่เลยมีอยู่แค่ สามสี่ คนเองนะคะก็จริงๆอ่ะเรารับก็ไม่ได้เยอะมากก็อยากจะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อยากจะให้ไปนั่นแหละดูสิสภาพเศรษฐกิจสมัยนี้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเรียนแต่งหน้าก็สมัครเรียนได้นะคะในลิงก์ข้างใต้นี้ใน Facebook สมัครกันมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีตังเรียนไม่มีทุนเรียนเหมือนกับแพมไม่มีตังไปนู่นก็ดูช่อง MadamPam เนี่ยแหละค่ะคุณจะได้แต่งเองแต่ถ้าเกิดว่าไปที่นู่นน่ะจะได้ใกล้ชิดแล้วก็รับความตอแหลของแพมไปชื่นชมกันถึงบ้าน ได้ปฏิบัติด้วย เอาล่ะและหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ขนตาแกนได้ตัวนี้อืมแบบแหลมๆนิดนึงมาเพิ่มความแบวให้กับดวงตานะคะให้ตาคมนิดนึงเพราะเยบิทนี่ก็ตาคมอยู่นะว่าไม่ได้ทากาวไว้เรียบร้อยแล้ว แต่งหน้าขนาดนี้ <laughs> แน่ใจเหรือว่าไปโรงเรียน <laughs> ตาหวานมากน่ารักมากแบวมากแบบว่าพร้อมมีผัวทุกสถานการณ์เลยนะจุดๆนี้นะคะเราก็จะมาปัดแก้มกันนิดนึงอันนี้ค่ะของนานะคะได้จากเคาน์เตอร์นาที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะก็คือจะบอกว่ามันเป็นสีที่เขาเรียกว่าสีออแกซัมนะคะอ่ะแอลลี่เขาให้มาเราก็ต้องใช้ไว้ตายแล้วแกะผิดนะคะแกะพลาสติกนะคะนี่คือขนาดทดลองมันจะเป็นสีส้มๆแต่เป็นประกายสีทองทองอ่ะถ้ากลัวมองไม่เห็นเนาะเราก็จะแตะที่มือให้ดูนี่อย่างนี้อืม โหยวาวาว bright bright นะคะ เราก็จะปัดแก้มเพื่อความแบบว่าแจกความสดชื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ปัดกันนิดนึง ปัดไปเบาๆที่พวงแก้มนะคะ อ่ะเวนเล็บยาวเกิน แจกความสดใสแตะไปยิ้ม อืม พร้อมยิ้ม อืม พร้อมแล้วก็ยิ้ม อืม พร้อมแจกความสดใสและสดชื่นแล้วค่ะ เมื่อกี้แอบส่องกระจกมาสวยมาก เป็นนักเรียนแล้วก็เด็ก แล้วก็ไปโรงเรียนมีเป้าหมายเลยคะไม่ได้ศึกษาแล้วเรียนค่ะ ไปดูผู้ชายนะคะเอาล่ะนี่นะคะ เราก็จะมาทาลิปสติกกัน ลิปสติกที่เราใช้ในวันนี้ก็คือสีของ Huda นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เนื้อ matte แล้วก็ตัวนี้ของยูนิคอร์นนะคะ เป็นสีชมพูประกายทองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้ทาก่อน และตัวนี้ทาทับ เนื้อ matte เนื้อ matte แต่จริงๆ สมัยนั้นน่ะก็ทาเป็นแบบว่าเนื้อ gloss นะเออา gloss เออา gloss ปากเงา อีแพมก็ปากใหญ่นี่ทาไปถึงเหงือกเลยค่ะ ใครปากเงาคือชนะ พูดเลยไปโรงเรียนเนี่ยทาลิปกลอสถี่มาก ทาเลยลิปไอลิปแคร์คัลเลอร์โอ้ยป๊อปมากสุดนั้นทาแบบว่าสิบนาทีทาครั้งหนึ่งสิบนาทีทาครั้งหนึ่งกูถามว่าหล่อนทาอะไรของเธอ อันนี้ปากแห้งค่ะ เป็นไงล่ะ เสร็จแล้วนะคะโอ้ยดีงาม สวยมาก confirm นะคะณจุดจุดนี้เนี่ยหลายคนที่แบบว่าดูยุแพมอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแต่งให้ใครดูก็แต่งให้ผัวดูก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ไปนะคะ บางทีเนี่ยเราดูแล้วเราก็แบบว่า เฮ้ยรอบดึกแบบว่าทำงานเสร็จแล้วไม่มีอะไรก็ซื้อวิกมาใส่แล้วก็แต่งอยู่หน้ากระจกแต่งเสร็จนอน ตื่นมาแล้วค่อยล้างนะคะ ความสุขเราก็สร้างได้ อีแพมทำบ่อยค่ะ ตอนนี้ผมอยู่แค่นี้จินตนาการกันดูนะ เป็นไงล่ะคะ เสร็จไปแล้วกับมาดามแพมในลุคของ Britney Spears เราพร้อมไปดูกันแล้วยัง คุณพร้อมไปไหม คุณแต่งตัวไปไหม แต่อีแพมไม่ได้ไปเพราะงบหมดนะคะ ใครเนี่ยอยากจะเรียนแต่งหน้ากับแพมเนี่ย มาดามแพมก็จัดสอนในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเดือนหน้านี่เองนะคะ ก็รีบลงทะเบียนกันมาเผื่อทีตังพอจะได้ไปดูด้วยกันเนาะ ก็แต่ถ้าเฮ้ยมีสปอนเซอร์ใจดีแบบว่าส่งตั๋วมาให้อีแพมกับคุณวิทย์อย่างเงี้ย แต่ถ้าให้ไปเดียวไม่ไปนะคะ ไปไหนต้องไปกับผัวค่ะ ให้ไปเนี่ยแพมก็ไป ตอนนี้เนี่ยมาดามแพมเป๊ะปังเรียบร้อยแล้ว ติดตามมาดามแพมก็กด subscribe เลยนะ ตอนนี้บอกเลยว่าแพมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเพื่อทุกคน เตรียมข้อมูลมาพร้อม แต่งหน้าทำผมต้องเป๊ะ ไม่สวยไม่ปังเนี่ยไม่รอดนะคะ และอย่างก็คือว่าอยากให้มาดามแพมทำอะไร อยากให้มาดามแพมศึกษาอะไร หรืออยากจะให้มาดามแพมอวดผัวตอนไหนก็บอกมานะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บอกเลย แค่คุณกดไลค์คอมเมนต์มาก็เป็นกำลังใจให้มาดามแพมแล้วค่ะ นี่ทิ้งเวลาที่อยู่กับผัวเนี่ยมาทำคลิปนี้ให้คุณนะคะ รักทุกคนจริงๆค่ะ เมนกันมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆคนที่กด subscribe แล้วก็กำลังใจที่ยอมดูแพมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า